เฮ็ดมาเจ้าเลย
นางเอ้ย เออไว้กินตอนเพลก็ได้
มันหลามากินเนาะ
ให้เพิ่นกินน้ำยา
แบบมันปิ้งยังไม่ไปกินอยู่หน้าอยู่
ได้กินตอนเพลลูกตัวน่ะมันหลายอ่ะ
มันหลาเลยนะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่มาใส่ไว้น้ำตำมาหุ่ง
โอ้บอกอย่าไปเด้อ
ยังบอกว่าไดไปอยู่แถวนั้นเห็นจะจือจันแน่เว้ย
อืมมาจ้ามานั่งเรื่องไฟ เรื่องแม่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเรียบร้อยเนาะ อ่ะ อ่ะอ่ะเป็นจังไดเมื่อยบ่มาทางไกล เมื่อยเอ้ย โอ้สบายดีพ่อสร้างเนี่ยล่ะเสียสร้างไว้เฮ็ดเฮือนเจ้าได้นี่ โดยโอ้ อ่าอ่าอ่าผู้ละนั่งอยู่เตียงผู้ละอ้ายไป แข้งขาอืมมาแต่เช้าอีหลีค่ะว่าทาก็ได้ เลย
เห็นอยู่เจ้าอยู่ไหน
อยู่ไส
เอ้าเจ้าเบ
โอ้โดยโดยใส่อีหล่าได้ยังวันนี้ไปนั่งพักผ่อนก่อน สร้างมาพ่อสร้างเลยเด้อวันนี้
สวัสดี
<laughs> เอ้ยไปไปนั่งผู้เจ้าหนึ่งเข้าอยู่บ่หนึ่งลายอยู่บ่วันนี้
โดย
เออสร้างเพิ่นมาพ่อกันรู้จักกันอยู่บ่
แม่นเบิดว่าจักคน
สี่คนมาสี่คน
โอ้ ยังคุ้นๆอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็เล็กๆน้อยๆอะไรเนาะมันก็โดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่งคือจ้ะ
เอา <laughs> เออ
แม่นเบิดอะจ้อย
เพิ่นมาสี่คนปกติก็หกผู้ได้ทีมเพิ่นก็ได้
จ้ะ อ่าพอดีแล้วมันจึงคบกันจ้ะ ข้อยก็ยังบ่ทันได้เตรียมทีมงานเพราะว่า
<laughs> จักจักจักคนทีมชุมเจ้า
เออประมาณ สามสี่ คนคือกันแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านนี่ก็
เออ
สามสี่ คนนะ
อืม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 
แต่ว่าข้อยก็รอรุ่นอยู่ว่าใครจะเข้ามาร่วมข้อยได้นะ
โอ้โอ้โอ้
เบิ่งห้องน้ำนำสร้างเสียงก่อนอันนั้นได้
อืมอืมอืม
ก็ที่
น้ำกินเอามาแล้วที่ละเอาน้ำก้อนอยู่รถเอามาเนี่ยฮะ เอาน้ำก้อนเอากระติกลงมาลูก
แล้วแล้วเด้อ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกัน
เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ
อ๋อว่าเจ้าเมารถว่าว่าเจ้า
ผมพูดเลย
<laughs> อย่าว่าเจ้าเมารถแล้ววันนี้
มาตั้งเสาซื่อๆนะต่อไปกับเจ้าแหละ
อืมตั้งเสาแล้วต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ชุมเจ้าหั้นแหล้วบัดแล
อาจจะเป็นเจ้า ตั้งเสาให้
งามคันว่าเฮาแล้วอยู่ที่มีเวียกมีงานก็โทรประสานกันคันว่ามันพอไปพอมานำได้หั้นนะ
<laughs> มันไกลเลยเนาะ
แม่น
ไกลทางมัน คือ
แต่น้องคือว่าจะอยู่หรือแถวบ้าน
บึงว่าบึงว่า
บึงว่าเพิ่นอยู่บึงว่า
ไกลเติบเลย
อันนั้นก้อนใส่ลูก
เคยไปหลินไปเที่ยวอยู่แต่ว่าได้บางเทื่อก็ได้ยินซื่อๆมันมีอยู่หั่นบางเทื่อก็ซื่อๆคือกัน
ใส่ฮะมามาดู อืม
ข้อยเคยไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนมข
อืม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 
อืม
อืมก็ช่วยเขาเจ้า มันสิมีเป็นจ้างเป็นช่วงเฮาครับต่อมือ
อืม เจ้าได้ลูกใส่พอเฒ่าไม่เฒ่าไปใส่เบิดล่ะ
โอ้เป็นงานพวกก่อพวกโบก
หืม
พ่อเฒ่าเพิ่นยังอืมออกไปตลาด
พอเฒ่าออกไปตลาดไผพาเราไป
แล้วไปเอง
เราไปเองโอ้เอาเถอะ เออ ถุงยางก็เก็บไว้แต่เลยมันยังดี โอ้อยู่บ้านพ้นซิมนี่ห้าพันได้ซ้ำนี่
มีซีก็
อันนี้สิบ
โอ้แม่นแล้ว
อืม
หนาวมันหนาวกันทั้งพอแท้เนาะ
อืม
พอได้พอได้มาส่งแต่เช้าๆทางสิบเอ็ดซิโนบ่ได้มีโรงงาน
<laughs> เบิ่ง กินข้าวกินน้ำเลยก่อนเอาแป้งกระโตกมาแล้วลูก อ่าแป้งกระโตกมาหาข้าวหาน้ำเพิ่นกิน เฮงหันซ้ำทัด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  ไข่ถ่ายลงดูลูก เอาเนี้ยกินก่อนเออ
โชคดีแล้ว
อืมอืมอืม
ขนาดไทยพอร์ตมา
ใช้เนี้ยกินเอาจับจับ <coughs> สร้างมาพี่น้องไอ้มาฮอดมาถึงแล้วมีแนวกินแนวอยู่เบิ่งมีอย่างแน่ โอ้ มีเพชร เออ เตรียมแนวกิน ไอแท้มีแตะปูไอ อืม เขาจะบ่ไอเอ
ยันยิ้วเขาแล้วมันเมียไปได้ห้อยครับมันเช้าก็ได้
เออบ่เป็นให้กินน้ำกันน้องน้ำฝนหนึ่งหลายอยู่
เป้า ที่ลงตุงนั่งใส่กันเนอะ นั่น
นั่นหลายเติบอยู่แล้วลูก
นี่ครับไปนะครับไปแต่เช้าคนเนาะ
เพราะว่าสร้างเพิ่น
น้อยน้องน้ำพ้นมาอีก
ใช้หม้อยังน่ะ แกงไก่ถ่าอีกได้โห เออว่าได้พอด้ามได้อยู่นี่มาเอาถ้วยมาพี่กันลูกมาเค้กทั้งนี้กัน เป็นพ่อด้ามได้เพิ่นแต่งผ้าขาวถ่าคือหยัง อืม แกงไก่ถ่าทุกมื้อ
ตั้งได้นี่
ฮะ นี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวสิกินข้าวกินน้ำก่อนสิจังที
ของพุทธที่นั่นได้เลย
ของคุณนั่นนั่นเด้ตัวนั้นเด้คาลักไฟไปทางพุ่นเป็นของน้องเจ้าลักไฟ
นานเลยนะเขายังบ่เป็น
จะไปตัวนี้
เนี่ยลักไฟ เราเสือกฟางเด้
นั่นแหละมีดอกเสือกฟางนิ่งไว้แล้วก็แทกระยะว่ากว้างห้อมอยู่ไรกับเจ้าตีคง
อ่า ของเราคาเสาไฟไปพุ่นเสาน้อยๆ
ของตัวนี้อยู่ในสถานี
แม่นของผู้นี้นะแม่นเบิดดินบ่เท่าเราให้ปลูกแล้วก็เราสิให้หลานเรา
ก็ปลาคามาเคิมคือพระพักกันฮอน
ทางเพิ่นเพิ่นไว้เฮ็ดโฮมติ อ่าเพิ่นไว้เฮ็ดโฮมเพิ่น
โอ้นอนอย่างนี้มันมักเห็นอยู่นั่นเรือนเรือนเนาะ
อืม กินข้าวกินน้ำก่อนจังหาเบิ่ง ตักกันนั่นนึงก่อนได้อลูกเด้อ อ่ะไว้ให้ลูกชายกินน้ำดังตัวนี้ ไป กินน้ำกันเบิดทุกคนนะโอ้ปะเฒ่าบ่นั่นซับ มามาลูกโอ้ยก็
เย็นอากาศเย็น
อืม เบิกบ่ใช่กระโตกก็อย่ามันหลายแนว เอาถ้วยมาใส่บวงน้ำ มันบ่เบิดกันใส่กระโตกมันโตกน้อย เอามาเบิดกระตานะนั่งถ้วยนะ
ใช่ยันข้อกันไกลนะบัวเลย ว่าหนูละลายนะเกี่ยงมับ
สร้างเพิ่นมาฮอดมาถึง
โอ้ยใครดับพายเด้อดับพายเด้อ
กินข้าวกินน้ำได้จังสิพาเพิ่นเลาะจังสิพาเลาะเบิ่ง
ค่าแต่ ค่าแต่เสียดาย ยังงามก็ต้องงามอยู่ดอกมันเด็ดเลยมันต้องปั่นเลยเลยนะ
อืมฮอดเมียนลาบก้อยเทื่อบัดกลางเว้นอีกอันนี้กินตอนเช้าก่อน เอาเกะ
ในบาทนี่พอ
แล้วเราเนาะ
ยัง
ปฏิสันเลยเด้อ
เดี๋ยวแล้ว
เอา
เรียบร้อยเลยนะนี่นะ
เดี๋ยวสิกินไว้กินก่อนไหนผู้หรือว่าตัวนี้เมียนกินกลางเว้นบ่ตามมาหุงนี่
กำลัง กำลังหากินปิ้งเป็ดแล้วก็ โทษ
แค่บ่ว่าเนี่ย
ฮะ
เอาบ่ตามหุงนี่
โอ้โหเอาแต่เศร้าหลาย
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
เออไว้หันก่อน
มันบ่บูดดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้นั่น ละเพิ่นละ ตัวนี้ไว้กินเงินบ่ได้บูดดอกตัวนี้คันเพิ่นกินแต่ก็สิเคะ
ทั้งเขาทั้งหมู
เออ โอ้หลายเลยพวกนี้ว่ายอด
ฮะ
หลาย
อะไรเดี๋ยวนะต้องหาบ่
ห้าสิบพัน
หาที่บ่
เอาเลย ไม่เฒ่าได้นะ
นั่นเขาเราไปหาซื้อยาเคี้ยวหมาก
ซื้อยาเคี่ยวหมาก
โดย
เคี่ยวข้าวเคี่ยวหมากเนาะบ่กินบ่ได้ได้บ่อัน
เออ สัญญาณมันมีดี
โจ้เอ้ย
สัญญาณ
ไม่เฒ่าเรากินแล้วบ่ข้าว
โดย
พอเฒ่าเด้
ยังให้เขา
เฒ่าเราไปตลาด
โดยโอ้ยไปซื้อผักซื้อหยังแหละ
เลิกขึ้นมาเล่นเล่นได้
โอ้ซื้อไว้เตรียมกินกลางเว้น
โดย
บ่ต้องห่วงพอเฒ่าเรา
เป็นที่
นั่นแหละ
พอเล่นได้
เอาไปซักไว้
บ่มี
โอ้เขียงไก่นี่ตักถ้วยเดียวก็พอแล้วนี่
อยู่เลิกบ่เลิกก็จะมันพากันเข้ามาพี่เนาะ
<laughs>
ยังสอก
เอา
เอ้ยโชคอ่ะ
ยังสอกเห็นเนาะ
มากินข้าวกินน้ำก่อนจังไปเลาะเบิ่งเอาข้าใดข้าใดก็ได้
มามามาเข้ามา
มา เอาถ้วยด้วยนะถ้วยมาใส่ใส่บวงนี่ ตำหุ่งหมกข้าวกินเหรอบ่ยอดมากินตัวนี้ก่อนกินน้ำกันบ่ฮะ
เอาไว้ไปขายเครื่องบ่
อ๋อเราบ่ได้บ่ได้อันนั้นเด้
บ่บ่ได้ใส่ได้แยกได้
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวแยกเป็นชุด
เนี่ยคือเพอดิ เนี่ยคือเพอดิ
เว้นให้กินน้ำจังแซ่บ
มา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 
มาเด้อมาเด้อนี่หลานหนึ่งข้าวถ่านหนึ่งจองติ๊บนี่บ่ลูก
โดยเดี๋ยวสินึ่งอีก
นี่ละเจ้ามาไว้เด้อลูกเด้อ
โอ้ยสองทีมกับบ่เบิดดอกนี่
มาไว้แล้ว
อืม
พอกินข้าวบ่ได้
เพราะว่า
มามา
หลายดอก
อยาก
ใส่อันน่ะมาเด้อกินข้าวกัน
อันนี้ก็ยัง
แต่เอ้ยมาเด้อ มาในแม่พอสร้าง เจ้าบ่กินบ่ นี่ติบข้าวแม่ก็อยู่ในรถผู้ลูก
มามา
เออมีมี
เยอะสักท่าเลย
โอ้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 ยังอันนี้
ไปดูยังดีได้อยู่
ครับ
มาไปเอาติบข้าวในลูกอีมามากินน้ำกันเจ้าก็ได้
แล้วแล้ว
แล้วแหละ
แม่น
เอา
แล้วแล้ว
เอาขึ้นจับเจอในกว่าไอ้ไอ้รถก็ได้
เดี๋ยวกินอีกเป็นยังไง
โอ้
กิน
มีอาหารดีเนาะพวกเพิ่นก็เอาที่เขา
มามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเนาะกินข้าวกินน้ำ ตัวนี้เอาขึ้นจับดีไอ้ไอ้โดดก็ได้ช่องขี้กิน
อืมได้แล้ว
แห้งว่าเจ็บเอวอยู่ เป็นแห้งกินข้าวข้างเดียว กินน้ำโมวะลูก อ่ะมาจับกล้องสามีที่นั่งกินข้าว มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อเนาะกินแบบการทหาร อันนี้ทิพข้าวเฮาอีหล่าเขามากินน้ำกันลูก
อ้าวเขาสามัคคีกัน
มามามา
อ่า งานไฟบุญครับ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 
เอาใช้มะเขือเด้
อืม มากับไม่ดิ
ตำหุงเพิ่นบ่อยากแกะมาฝนมานะเจ้ากินเลย
กินเลยได้ไหมเดี๋ยวคือไปสั่งอีก
อืมไปซับซะลูก บ่ยอดแล้วถ่าย <laughs> วิ่งเป็ดอยู่ ป้าพี่นาข้าวฮะ
จับมาเพียงหลายไม่กินตอนเพลน
ไปตายหานะบ่
ไม่กินตอนเพลนบ่ กินตอนเพลน
อืม มันเบิดเบิดเลยนะ
ไปกินตอนเพลนก็ได้อีล่ะ
กินมันเพชรน่ะ ว่าอยู่กันกับปิ้งเป็ดมาเจ้าเลย
นางเอ้ย เออไปกินตอนเพลนก็ได้
มันหลามากินเนาะ
ให้คนกินน้ำยา
แบบมันปิ้งยังไม่ไปกินอยู่หน้าอยู่
ไปกินตอนเพลนลูกตัวน่ะมันหลายอ่ะ
มันก็เลยนะ
มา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 
เอาเป็นเก็บ
แม่มาใส่ไว้น้ำตำมาหุ้ง
บอกอย่าไปเด้อ
จะบอกว่าไดเด้ไปอยู่แถวนั้นเห็นจะจือกันแน่เว้ย
มาจ้ามานั่งเรื่องไป เรื่องแม่ เอานั่งกินลูก
ไปใช้ ผัวเพิ่นไปใช้ไปหน้าบ่
ของใส่มาแล้ว
นี่ฮะ
มานะ
เออเอาไปส่งรถคน
ปั่นข้าวบ่
เดี๋ยวปั่นเนี่ยตะวัน
เอาเท่าไหร่
เลยสิบสองสาว
ยังสิบสองสอบอ่า
ลืมคอยสองสอบเลยเด้ดีแล้ว
เพิ่นเอาอยู่บ่
จ่ายเป็นเงินเอา
เท่าไหร่ฮะ
สองแสนสี่สิบ คงเราสอบเจ้า
เออ ได้สิบสองสอบ
เก้า
ให้พระเขาดุดแถวนี้เด้อปีหน้านะ
แพงของเฮาเนาะ
โว้ย ลงไปนี่มีแต่หน้า
อืมแซ่บอยู่เลยเนาะ ตัวนี้ที่ อยู่ไกลนะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวมั้งกัน มาหอดจะกินข้าวแล้วก่อนจังเฮ็ดเวียก
อืมแนวมันแหละ
มันมีแห้งเนาะ
แม่น
ต่ำคูณ
เดี๋ยวนะ
ว้า เราแล้ว
<laughs> พอลึงพอเคยกันบ่
แม่น ต้นเขียดเรา
<coughs> เขียนร้ายบ่แทงนี่
ก็พอได้อยู่นะอากาศพอได้กินอยู่
อยู่แถวบ้านได้แล้ว
เก็บบางนาววะ
บ่เขียดหน้าธรรมดาก็มีแต่
เป็นโม่นี่แหละเขียนหน้าเฮานี่แหละ
กินเขียดบางนาวแล้วค่ะ มีบ่เขียดนาวคน
ตลาดดงเห็นพู้นแหละเก็บบักนาวแถวนี้บ่จักค่อยมีมีก็บ่หลายเนาะ
บ่มีบ่
เฮ้ใช่ไหม
เป็นอย่างนี้บ่บ่แม่นบ่ใส่จอกบีบเอาเอาจานมันนั่นนะเบิ่งก่อน
เป็นปะมันมันละลายไว้ดิ
แม่น แม่น ความหมายเฮานี่ก็ได้กินโดน
อืม หนึ่งข้าวชุกก็แต่สามโมงครึ่ง
ก่อนก็กันลุกสามโมงมา
<laughs>
โคตรผ้าโคตรหญ้าเลยก็เฮ็ดกระกอกกระแขกเลยแจ้งเลย
ก็โทรไปเมื่อเช้าก็ได้เลยตื่นนั่นน่ะ
เห็นไหมอืมเขาจะว่าเขาอยู่ใช่น่ะ
กำลังจะเดิน จะออกมาแล้วนั่นน่ะ
เขาอยู่ทางแบง
ปวด
<laughs> อยู่บนปิ้งไก่น่ะ
อืม
<laughs> เขาว่า ตอนทางออกทำอินเขาบ่โทษดอกให้
เจ้าเขาเจ้าเขาทางไหน
มันขาด
เขาต้องพื้นหรือวันนั้นน่ะ
ไปทางวัดหนองบรรทัดนี่เด้
นอนท่าสิ
ผมฮอดไว้ได้เดี๋ยวก็ไปไต่ขั้นนองค่ะ
อืม
<coughs> จะพ่อคอยกันออกมาก็บ่เห็นรถ
เขาไต่ขั้นนองไปเลย
หากระฮอดหน้าหรือบ่ได้เห็น เพิ่นโทรไป
อืม
ก็บ่เห็นสวนกัน แต่ไปน้องพื้นอันที่มันท่าที่
เอาเราถามไปรถเราไปทางไหนเรามาทางบรรทัดได้บ่ได้เหรอ
เนี่ยแต่ว่าน้ำตาลนี่ง่ายว่าทางมันดีกว่าทาง
ทางมันก็
อืมทาง
น้องพื้น
สบาย
มันดี
อืม
ทางมันดีกว่าน้องพื้น
ไปแค่เดียวก็ฮอด
ทางน้องพื้นตะคาน้องพื้นไปเมื่อบ้านเลย
อืม
ก็
ซุมตัดกกเข่ากับคักบ่ได้เนาะแบบเออดัดคือฝนสิตกก่อนนะ <laughs> กันว่าสุดแท้ก็ตกก็สิบ่แห้งเนาะ
แซ่บอยู่ปะ
แซ่บแซ่บ
กินมันเบิดได้
โอ้ยอมแล้วตัวนี้ หิวพอเลยเด้อ อันตอนที่ช่วยๆเขาอยู่เนาะหิว
ลุกก็แต่สามโมงเช้า เลยไปหนึ่งเข่าชุกจ้าโมงครึ่ง
บ่ได้เบี้ยเขาเศร้านะ สิบเอ็ดโมงอะ
ก็ที่เจ้ายันว่าไปยันบ่จื้อทางเพิ่นนะเลยแบบ
รอบเลย
ยันเพื่อลงทางเข้าบ้านเป็น บ้านหยังเป็นบึงวะ
มึงลง มึงว่า
อืมยันเพื่อมันลงทาง แค่อยู่คน หืม
ว่าจะสิเขาทางวงเวียนสินะ
ไปกินนะ
อืม
หืมบ่จักทางเข้า ยันลงทาง
ต้องไปลงแท่เมืองเนี่ยเนาะ
<laughs> ไปลงเมืองเว้นอีกแล้วเนาะ
หนทางมันแห้งหลายเส้นซ้ำบาทเนี่ย
อืม ไป
บอกท่านถ้ามาทางโรงเรียนไดโนเสาร์ขี่ตามสินมาซื้อมันมันก็ต่ำกับวงเวียนนั่นแหละ เวียนเสียน โค้งออกไป
แถวหลักแปดนี่ก็เป็นตะลงมันหลายซอย
ใช่
เอาไปจับ
ลุกไปลุกมาอยู่เออคือ
ไปทางมันง่ายแล้ว
อืมทางทางเคยเที่ยวเนาะ
อืม มันก็ฮอดไว้อยู่แล้ว
อืมทาง
ไปไปเขาเดียวก็ฮอด
ทางมันโล่งทางที่แลนด์
ทางมันดีทางมันดีเลย ขั้นบนขั้นบนเลี้ยวพิทางยังฮอดแล้ว ป้ายน้องพื้อยู่ไปเลี้ยวกับผม <laughs> กลับคืนได้อีก บึงวะนะ บึงวะลืม
ที่มันดงบอก
อืม
งานบนนั่นแหละ
สามแยก มันดง
เออเห็นแล้ว ว่าว่าอยู่ว่าเลี้ยวขวาเด้อผู้ขับไปไปเลย
เลยเพิ่นละบาท
มาเด้อกินข้าวเด้อทั้งน่ะ
มาแต่เช้าขนาดเนาะ
ทีมงานเดียวกันเนาะ
บ้านเดียวกันนะ
เออ
เจ้า กินข้าว มา มา มากินข้าวกันยังบักหลายเนี่ย โจอยู่ไกลแท้ น่ะชุดไปใช่เมียงยา
ขึ้นมาเลย
อืมอืมไปบ่เลยบัดนี้
ยาบ่ละ มาจู่ข้ายา
โจพญาเอ้ยตายบัด
ข้าวก็บ่เน้นมันได้ดอกตอนเช้า
เพลนกับตอนสี่โมงห้าโมงนี่โอ้กำลัง
ล่างที่น้องเรือเพิ่นตอนแรก กินหัวคำหนึ่งเท่านึง กินตอนโมงกินอีกเท่านึง เพื่อนอน ใส่ขาลายเนาะ ใส่ขาลายป่ะ
เออพี่เขาว่า
นี่
กับข้าวมีอยู่
อืมอืมสบายดีเด้อ
เออสบาย
มาค่ะมา ทีมงานสร้างเพิ่นมาฮอดแต่เช้าเลยเอากินข้าวกินน้ำก็จะเฮ็ดเวียก
เจ้ารถ รถ
กินแล้วล่ะ
เลย
กินไหม
คนคือรถ
เพราะว่าทางสร้างมันกินเลย
เอาน้ำกันเด้อ
จันนานาเจ้าฮู้บ่คนที่ย่างขาแค่ ก็ได้คนอยู่เขตแถวบ้าน ที่ไหน
กินไหมล่ะ
ใกล้กับบ่อน
ก็กินแกงไก่แบบ
บ้านเราอยู่แถวเขตบ้านจัดสรรนี่
เจ้ากินก่อนแล้ว อ่ากิน
เติมน่ะ ยังคาที่เฮ็ดเนี่ย
เออเรามาเฮ็ดงานก่อสร้างได้หมอน่ะ
สุกวัดก่อนจนดิบ ไฟยังบ่แต่ไฟยังบ่
เสริม
เดี๋ยวเรือนเราเดี๋ยวก็อยู่เท่าหน้ากว่าแหละ
เพื่อนเราไหน
ยัง
มีบ่นะ
เสริม
เสริมเลย
ฮะ
บ่แม่นนะ
นี่เอาไปขั่วนี่
คาที่
คนว่าขอโทษน้ำ
ไปอีก
เอาไปขั่วเอาเนาะได้แล้ว
ที่ซ้ำ เออเฮ็ดซ้ำประเภทนั้นแหละแต่เราหัน
บ่ มันไว้มันก็เป็นดิบ
บ่แม่นดอก
บ่แม่น
เสริมนะ
อย่างอันอันนั้นอันคนบอกใหญ่ๆดอกแม่นบ่
จังหวะ
เอานี่แม่ขึ้นมานำ
เราเฮาก็ไปห่วงงานเราสองสามเทื่อนั่นแล้วก็
แต่เราบ่ได้
บ่แม่นดอก
เฮ็ดนาเราบ่ได้แม่นสร้าง
เออเราก็ โอ้ผู้กะโหลกกะโหลนี่ปกตินี่ก็ได้แต่
คนละคนบ่แม่นตะเสริม
อ่าเจ็ดแปดเจ็ดอยู่ในบ่อนโรงเรียนมขอเจ็ดกับเราได้สามแก๊สแต่ละมื้อโอ้ค่อยว่าสองคนถ้าเขาจ้างกรรมกรนั่นน่ะ
มีไฟบ่เอาขวขวพอดีนั่นเด้อบอกให้ขวชุกมาได้เด้อ
กองปูนไว้ กองกองแห่กองทรายไว้ สามสามคนเลย
มันดิบบ่
ถ้าเอาแนวทรายขึ้นนะ เพื่อจะขึ้น มันใส่อันนั้นเด้ใส่ใส่อันนั้นพวกกัน
พ่อแม่ไปใส่บ่ได้ โอ้จะไปลิ้นแต่เช้ากับหลานเพิ่นเนาะเรากินข้าวแล้วบ่
ใส่กิ๊กใส่จัง เขาบีบเอาน่ะใส่เอาก็เป็นดอก คอยเคยอยู่แต่แถวเขตบ้านนอก
อืมเบิดหัวนึง
ใกล้สิเพนนั่นแหละ
ลืมพักวะ นี่พักธรรมชาติ
วัดบ่นี่นะ
อืมแม่
หาวัด
เครื่องตัวนี้
โอ้ย
เจ้าเคยใส่มาอันนั้นบ่
เทใส่กะทิลงไปแล้วได้อันนี้นะ
เครื่องปั่นมันแบบว่า
ฮะ
น้ำนะ
ขัด
เฮ้ยแล้วเฮ้ย
ตามมันเปิดเรื่อง
มัน
มันทน
กด
เอายันมันบ่
บ่ออกออกยาก
มันจะใส่มือเอาบ่
ใครที่เยอะก็ได้
เอาไปชื่อใส่ลงไป
แซ่บป่ะจ๊ะ นี่แกงไก่ตัวนี้น้ำซุป
แบบสวรรค์เฮา
นะไปนอกไปกินข้าวกินน้ำกัน
เฮาจะ
อืม
มันก็พอได้แต่มันบ่เป็นอาชีพ
อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นกำลังอัน ขนเครื่องขนของลงเดี๋ยวสิเคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้องว่าเพิ่นสิเอาหม่องใดเนาะเดี๋ยวจังว่ากันอีกทีนึง อ่ะคลิปนี้ก็สิจบก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ
ไม่ใช่เมื่อวานก็เห็นเขาคนใหม่คนต่ออยู่
พี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนจิ้มแขวจิ้มข้างบ่ละบ่ <laughs> เอ้ยอ่ะเดี๋ยวจังสิปรึกษากันก่อนเดี๋ยวจังสิให้ไปลงตัวจริงเนาะ อ่ะตอนนี้ทั้งอ้ายเพิ่นก็ขนเครื่องขนของ อ่ะคลิปนี้ขอจบก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละทั้งน้องแต้วกำลังกินข้าวอยู่ อืมทั้งนี้ก็ขั่วอยู่โอ้ยชุกแล้วให้อีหล่าพอแล้วพอแล้ว อืมเบิ่งด้วย เอ้ยอีกจังหน่อยจังหน่อย นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปนี้ไปแล้วสำบายดีเด้อ
เขาบ่สบายเขาให้สอง
บล็อกมาแล้วบ่
โดย
โอ้โอเคเนาะผู้อยู่ทางหน้าผู้อะไรสิเลาะไปเบิ่ง